สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ทุกท่านครับ เคยไหมครับที่ต้องพึ่งกาแฟทุกเช้า ไม่งั้นจะรู้สึกไม่มีแรง แต่ในฐานะหมอ ผมขอเตือนด้วยความห่วงใยว่า แก้วโปรดนี้อาจกำลังขโมยการนอนหลับ และทำร้ายหัวใจของท่านอย่างเงียบๆ วันนี้ผมจะพาไปดูปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย หากท่านลองหยุดกาแฟเพียง สามสิบ วัน พร้อมเคล็ดลับสำคัญท้ายคลิป ที่จะช่วยให้ท่านกลับมานอนหลับลึกได้เหมือนเด็กอีกครั้งครับ ถ้าท่านเคยดื่มแล้วรู้สึกใจสั้น ช่วยพิมพ์คำว่าเคยบอกผมหน่อยนะครับ เราไปดูวิธีแก้กันเลย ส่วนที่หนึ่ง ความจริง เกี่ยวกับกลลวงของคาเฟอีน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ เรื่องความจริงเกี่ยวกับกลลวงของคาเฟอีน คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราดื่มกาแฟเข้าไปปุ๊บ เราจะรู้สึกตาสว่างกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที เหมือนมีแรงวังชาขึ้นมาเฉยเลย แต่พอผ่านไปสักพัก หรือพอตกบ่าย ร่างกายกลับรู้สึกหมดแรงเหมือนถ่านหมด และง่วงหนักยิ่งกว่าเดิมเสียอีก นี่คือกับดักที่หลายคนติดอยู่ครับ เราเข้าใจผิดคิดว่ากาแฟให้พลังงานวิเศษแก่เรา แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ให้พลังงานเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ จินตนาการตามผมนะครับ ในสมองของเราจะมีสารเคมีชนิดหนึ่งชื่อว่าอะดีโนซีน ผมขอเปรียบเทียบว่า เขาคือท่านเทพแห่งความง่วงก็แล้วกันครับ หน้าที่ของท่านเทพองค์นี้คือการคอยบอกร่างกายว่า ตอนนี้เราเหนื่อยแล้วนะ แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วนะ ถึงเวลาต้องพักผ่อนได้แล้ว เมื่อท่านเทพแห่งความง่วงเดินทางมาเคาะประตูที่เซลล์สมองของเรา เราก็จะเริ่มรู้สึกหนักตาและอยากนอนหลับครับ นี่คือกลไกธรรมชาติเพื่อรักษาชีวิต แต่เจ้าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมันทำตัวเหมือนนักเลงเจ้าเล่ห์ครับ รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยดันไปคล้ายกับท่านเทพแห่งความง่วงมากๆ มันเลยวิ่งแซงหน้าไปเสียบคาอยู่ที่รูกุญแจประตูห้องสมอง ตัดหน้าท่านเทพตัวจริงครับ พอคาเฟอีนไปอุดรูกุญแจไว้ ท่านเทพแห่งความง่วงตัวจริงก็เข้าห้องไม่ได้ สมองของเราเลยไม่ได้รับสัญญาณว่าเหนื่อย เราเลยรู้สึกตื่นตัว คิดงานออก ดูเหมือนจะแข็งแรง แต่นั่นเป็นแค่ภาพลวงตาครับ ความจริงที่น่ากลัวก็คือ ร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ยังคงเหนื่อยล้าเท่าเดิมครับ เพียงแต่สมองถูกปิดหูปิดตาไว้ ไม่ให้รับรู้ความจริง และนี่คือเหตุผล ว่าทำไมมันถึงส่งผลเสียต่อคนวัยเกษียณอย่างเรามากเป็นพิเศษ เพราะร่างกายของเราขับสารพิษได้ช้าลงครับ เมื่อฤทธิ์ของคาเฟอีนหมดลง หรือเมื่อเจ้านักเลงตัวนั้นหลุดออกจากรูกุญแจ ท่านเทพแห่งความง่วงที่รอออยู่หน้าประตูเป็นกองทัพ จะพังประตูเข้ามาพร้อมกันทีเดียวครับ ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่ากาแฟหมดฤทธิ์หรืออาการถอนกาแฟรุนแรงช่วงบ่ายๆ คุณพ่อคุณแม่ถึงได้รู้สึกเพลียจนร่างแทบพัง หัวสมองตื้อไปหมด คิดอะไรไม่ออก และหงุดหงิดง่าย เหมือนป้าสมศรี คนไข้ของผมเลยครับ แกชอบมาบ่นให้ผมฟังว่า ช่วงเช้าแกขยันมาก ทำสวนได้ทั้งไร่ แต่พอหลังเที่ยง แกต้องล้มตัวลงนอน เพราะแขนขาไม่มีแรง แกนึกว่าแกเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือเป็นโรคหัวใจ แต่จริงๆแล้วแกแค่กำลังชดใช้หนี้พลังงานครับ ในทางวิทยาศาสตร์พืชเขาไม่ได้สร้างคาเฟอีนมาเพื่อให้มนุษย์เราดื่มหรอกนะครับ ต้นไม้เขาสร้างสารนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นยาฆ่าแมลง ตามธรรมชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงมากัดกินใบของมัน มันคือสารพิษสำหรับแมลงครับ แต่เรากลับเอายาฆ่าแมลงตามธรรมชาตินี้เนี่ยมาใส่ในร่างกายเราทุกวัน เพื่อฝืนธรรมชาติการนอนหลับ ดังนั้นผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ปรับความเข้าใจเสียใหม่ครับ พลังงานที่ได้จากกาแฟไม่ใช่ของขวัญ แต่มันคือพลังงานเงินกู้ครับ เราไปกู้ความสดชื่นของวันพรุ่งนี้ มาใช้ล่วงหน้าในวันนี้ และการกู้ย่อมมีดอกเบี้ยเสมอ ดอกเบี้ยนั้นก็คือความเสื่อมโทรมของร่างกาย และความอ่อนเพลียที่ทบต้นทบดอกในวันถัดไป ทางแก้ที่ถูกต้อง ไม่ใช่การดื่มกาแฟแก้วที่สองเพื่อกระตุ้นซ้ำนะครับ แต่คือการยอมรับความจริงว่าร่างกายต้องการพักผ่อน การดื่มน้ำเปล่าสะอาดอาดสักแก้ว จะช่วยชะล้างเจ้าคาเฟอีนนี้ออกไปได้ดีกว่าครับ และที่สำคัญ เราต้องหยุดวงจรหนี้สินพลังงานนี้ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอครับ ส่วนที่สองศัตรูที่ซ่อนอยู่ในแก้วกาแฟ เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้เรามาเจาะลึกกันในส่วนที่สองนะครับ เรื่องศัตรูตัวร้ายที่แอบซ่อนอยู่ในแก้วกาแฟของท่าน เชื่อไหมครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผมเป็นหมอมา มีผู้สูงอายุจำนวนมากเดินเข้ามาหาผมด้วยอาการต่างๆนานา ทั้งใจสั่นมือสั่นหรือปวดท้อง แล้วก็มักจะโทษว่าเป็นเพราะสังขารที่ร่วงโรย เป็นเพราะความแก่ชรา แต่พอผมซักประวัติลึกลงไป กลับพบว่าต้นเหตุที่แท้จริงไม่ใช่อายุครับ แต่เป็นกาแฟแก้วโปรดที่ท่านดื่มอยู่ทุกวันนั่นเองครับ เรามาดูกันทีละข้อนะครับว่ากาแฟทำอะไรกับร่างกายของเราบ้าง อย่างแรกเลยคือเรื่องของหัวใจและความดันโลหิตครับ คาเฟอีนเป็นสารกระตุ้นที่รุนแรง มันจะไปบีบให้หัวใจของท่านเต้นเร็วขึ้นผิดปกติ จนเกิดอาการที่คนไทยเราเรียกว่าใจสั่น นั่นแหละครับสำหรับคนหนุ่มสาวอาจจะไม่รู้สึกอะไรมาก แต่สำหรับหลอดเลือดของผู้สูงวัยที่เริ่มแข็งตัว การที่หัวใจเต้นแรงและเร็วแบบนี้ จะทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นทันที เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจโดยไม่จำเป็นเลยครับ อย่างที่สองคือเรื่องของกระเพาะอาหารครับ คนไทยเราทานรสจัดกันอยู่แล้ว พออายุมากขึ้น หูรูดกระเพาะก็เริ่มเสื่อม สารในกาแฟจะไปกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งกรดออกมามากเกินความจำเป็น ทำให้เกิดโรคกระเพาะอักเสบ หรือโรคกรดไหลย้อนที่แสบร้อนกลางอก ทรมานมากครับ ยิ่งถ้าท่านทานคู่กับอาหารรสจัด อาการปวดท้องก็จะยิ่งทวีคูณครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น และคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน คือเรื่องของเชื้อราครับ โดยเฉพาะในกาแฟผงสำเร็จรูป หรือกาแฟราคาประหยัดที่ผ่านการแปรรูปมาเยอะๆ มักจะมีการปนเปื้อนของสารพิษจากเชื้อราที่เรียกว่าไมโคทอกซินครับ ตาเปล่าเรามองไม่เห็นนะครับ แต่เมื่อมันเข้าไปในร่างกาย ตับของเราจะต้องทำงานหนักเพื่อกำจัดมันออก สำหรับตับของคนหนุ่มสาวอาจจะไหวครับ แต่ตับของผู้สูงวัยที่ทำงานหนักมา หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีแล้ว การเจอกับสารพิษพวกนี้ทุกวันจะทำให้ตับล้า ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ ผื่นคัน หรือรู้สึกอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุครับ และศัตรูตัวสุดท้ายที่ร้ายกาจที่สุด คือการที่กาแฟทำตัวเป็นหัวขโมยครับ มันจะเข้าไปขโมย วิตามิน บี หนึ่ง ในร่างกายของท่านออกไปจนหมดเกลี้ยง วิตามิน บี หนึ่ง นี้สำคัญมากต่อระบบประสาทครับ เมื่อขาดไปท่านจะควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้ สมองจะคิดวนเวียน ฟุ้งซ่าน หยุดคิดไม่ได้ หรือที่เรียกว่าอาการย้ำคิดย้ำทำครับ ผมมีคนไข้คนหนึ่งเป็นคุณป้าวัย เจ็ดสิบ ปี แกมาหาผมด้วยสีหน้ากังวล บอกว่าช่วงนี้จิตตกมาก กลัวลูกหลานจะเกิดอุบัติเหตุ กลัวนั่นกลัวนี่ไปหมด นอนก่ายหน้าผากทุกคืน พอผมให้แกหยุดกาแฟแล้วเสริมวิตามิน บี หนึ่ง เข้าไป เชื่อไหมครับว่าผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว คุณป้ากลับมายิ้มแย้มแจ่มใส บอกว่าความกังวลพวกนั้นหายไปเหมือนปลิดทิ้ง จิตใจสงบลงอย่างไม่น่าเชื่อครับ ดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยากดื่มกาแฟจริงๆ ผมขอแนะนำให้เลือกกาแฟออร์แกนิก หรือกาแฟคุณภาพสูงที่ไม่มีเชื้อราปนเปื้อนนะครับ ยอมจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อย เพื่อแลกกับความปลอดภัยของตับไตและหัวใจของเรา คุ้มค่ากว่ากันเยอะครับ ก่อนจะไปต่อ ผมอยากเช็คสุขภาพของทุกท่านหน่อยครับ ถ้าใครเคยดื่มกาแฟแล้วรู้สึกใจสั่น ตึกตัก ตึกตัก เหมือนกองรั้ว ช่วยพิมพ์คำว่าหัวใจ ลงในคอมเมนต์ให้ผมทราบนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าเราต้องระวังเรื่องนี้กันครับ ส่วนที่ สาม ภัยเงียบที่ใหญ่ที่สุดต่อหมวกไตมาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วนะครับ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด และเป็นอันตรายที่รุนแรงที่สุดที่ซ่อนอยู่ในแก้วกาแฟครับ นั่นก็คือผลกระทบต่อต่อมหมวกไตของเราครับ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมเมื่อก่อนเนี่ยเราดื่มกาแฟแค่แก้วเดียวก็ตาสว่างไปทั้งวัน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยดื่มแก้วเดียวไม่พอต้องเพิ่มเป็นสองแก้วสามแก้ว หรือต้องชงให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆถึงจะรู้สึกตื่น แต่สุดท้ายเนี่ยกลับยิ่งรู้สึกเพลียกว่าเดิม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายกำลังร้องบอกเราครับในทางวิทยาศาสตร์ต่อมหมวกไตเปรียบเสมือนแบตเตอรี่สำรองของร่างกายครับ มันมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะดรีนาลีน ฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่สำคัญมากในยุคโบราณ คือช่วยให้เราเอาตัวรอดครับร่างกายจะหลั่งออกมาเฉพาะเวลาที่เจอภัยอันตรายร้ายแรงเช่น เวลาเราเดินเข้าป่าแล้วเจอเสือครับ หัวใจจะเต้นรัวเลือดจะสูบฉีดเพื่อให้เรามีแรงวิ่งหนีสุดชีวิตหรือที่เรียกว่าภาวะสู้หรือหนีนั่นเองครับแต่ปัญหาคือคาเฟอีน มันไปหลอกร่างกายครับมันไปจิ้มต่อมหมวกไตให้ทำงานหนักตลอดเวลาเหมือนเราเจอเสือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งที่เราแค่นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน การที่เราดื่มกาแฟทุกวันเหมือนเรากำลังถือแส้ไปเฆี่ยนม้าที่กำลังเหนื่อยล้าให้วิ่งต่อไปเรื่อยๆโดยไม่ให้มันพักม้าตัวนั้นอาจจะวิ่งต่อได้อีกนิดหน่อยด้วยความตกใจ แต่สุดท้ายม้าตัวนั้นก็จะล้มลงและตายในที่สุดครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงวัยหลายท่านเกิดอาการที่เรียกว่าเหนื่อย แต่ตาสว่าง ร่างกายอ่อนเพลีย อยากจะพัก แต่สมองกลับตื่นตัว หัวใจเต้นแรง นอนพลิกตัวไปมาทั้งคืนก็ไม่หลับ ทั้งที่ร่างกายหมดแรงแล้ว นี่คืออาการของ ต่อมหมวกไตลาครับ เพราะแบตเตอรี่ของเราเสื่อมสภาพและชาร์จไฟไม่เข้าแล้วครับ ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีที่สุดเลยครับ เพราะตัวผมเองหมอสมชายคนนี้ก็เคยมีประสบการณ์ตรงที่เจ็บปวดมาก่อน สมัยที่ผมยังเป็นนักศึกษาแพทย์หนุ่มๆ ผมอยากอ่านหนังสือให้ทันเพื่อน ผมเลยอัดกาแฟดำเข้มๆ เข้าไปเป็นกาต้มน้ำเลยครับ ตอนแรกมันก็ได้ผลดีครับ ผมตื่นตัวอ่านหนังสือได้ดึกดื่น แต่พอทำติดต่อกันหลายเดือน ร่างกายผมเริ่มพังครับ มือผมเริ่มสั่น ผมเริ่มหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ และที่แย่ที่สุดคือ ผมนอนไม่หลับเลยครับ กลายเป็นคนขี้กังวล เครียดสะสม จนเกือบเรียนไม่จบ ต้องใช้เวลาฟื้นฟูตัวเองอยู่นานหลายปี กว่าต่อมหมวกไตจะกลับมาทำงานปกติ ดังนั้นผมจึงอยากกราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ด้วยความเคารพครับว่า อย่าทำร้ายร่างกายตัวเองเหมือนที่ผมเคยทำเลยครับ ยิ่งอายุเรามากขึ้น แบตเตอรี่ชีวิตของเรายิ่งต้องได้รับการทนุถนอมครับ การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนไม่ใช่การเพิ่มปริมาณกาแฟครับ แต่คือการอนุญาตให้ต่อมหมวกไตได้พักผ่อนครับ หยุดเฆี่ยนม้าที่กำลังจะตาย แล้วหันมาให้อาหารและน้ำแกะมันแทน สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำคือ ลดการกระตุ้นที่รุนแรงนี้ลงครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าตัวเองมีอาการ เหนื่อยแต่ตาสว่าง หรือตื่นมาแล้วเพลียทันที นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่าต่อมหมวกไตของท่านกำลังร้องขอชีวิต ท่านต้องหยุดการเติมคาเฟอีนเข้าไปเพิ่ม แล้วหันมาใช้วิธีการพักผ่อนแบบธรรมชาติแทน การนอนหลับที่ดีคือยาบำรุงต่อมหมวกไตที่ดีที่สุดในโลกครับ และไม่มีกาแฟแก้วไหนทดแทนการนอนหลับได้ครับ ส่วนที่สี่ วิธีเลิกกาแฟแบบนุ่มนวลสำหรับผู้สูงวัย เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ ฟังผมทางนี้ให้ดีนะครับ หลังจากที่ได้ฟังอันตรายของกาแฟมาทั้งหมดแล้ว หลายท่านอาจจะรู้สึกโกรธหรือกลัว จนอยากจะเดินไปเทกาแฟทิ้งเดี๋ยวนี้เลย ผมขอร้องว่าอย่าเพิ่งทำแบบนั้น นะครับ การหยุดกาแฟแบบกะทันหัน หรือที่คนไทยเราเรียกว่าการหักดิบ เป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุครับทำไมถึงห้ามหักดิบ เพราะสมองของเราคุ้นเคยกับการมีคาเฟอีนมากระตุ้นมานานหลายสิบปีครับ ถ้าอยู่ดีๆวันพรุ่งนี้เราหยุดปุ๊บปั๊บ เส้นเลือดในสมองจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง เหมือนมีใครเอาค้อนมาทุบหัว อาการนี้เรียกว่าอาการถอนคาเฟอีนครับ บางท่านอาจจะเวียนหัว คลื่นไส้ หรือหงุดหงิดจนทนไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องกลับไปดื่มกาแฟอีก และดื่มหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นในฐานะหมอ ผมขอแนะนำสูตรการเลิกแบบนุ่มนวลที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทรมาน และได้ผลยั่งยืนครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันทีละขั้นนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ในช่วง สามถึงสี่ วันแรก ผมขอให้ท่านลดปริมาณลงก่อนครับ เคยดื่มแก้วใหญ่ก็ลดเหลือครึ่งแก้ว หรือถ้าเคยดื่มเข้มๆก็ชงให้จางลง ให้ร่างกายค่อยๆปรับตัวครับ ขั้นตอนที่สอง นี่คือหัวใจสำคัญครับ ให้เปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นชาเขียวมัทฉะครับ ทำไมต้องเป็นมัทฉะ เพราะในชาเขียวมัทฉะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟถึงครึ่งหนึ่งครับ กาแฟหนึ่งแก้วมีคาเฟอีนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม แต่มัทฉะมีแค่ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม และทีเด็ดของมันอยู่ที่สารพิเศษตัวหนึ่งที่ชื่อว่า แอล ทีอะนีน ครับสารตัวนี้เปรียบเสมือนมือที่อ่อนโยนที่จะเข้ามาช่วยกล่อมเกลาจิตใจทำให้ท่านรู้สึกตื่นตัวแต่สงบผ่อนคลาย ไม่กระวนกระวาย เหมือนตอนดื่มกาแฟครับ มันเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผู้สูงวัย ขั้นตอนที่สาม เมื่อร่างกายเริ่มชินกับมัทฉะแล้ว ให้ท่านค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นชาสมุนไพรไทย ที่ไม่มีคาเฟอีนครับ บ้านเรามีของดีเยอะมากครับ เช่น น้ำขิงร้อนๆที่ช่วยขับลม แก้ท้องอืด หรือจะเป็นน้ำเก๊กฮวย อุ่นๆ ที่ช่วยให้ชุ่มคอและผ่อนคลาย หรือท่านอาจจะลองรากชิโครีคั่ว ที่มีรสชาติขมๆ หอมๆ คล้ายกาแฟ แต่ไม่มีคาเฟอีนเลยก็ได้ครับ ในช่วงสัปดาห์แรกของการปรับเปลี่ยนนี้ ท่านอาจจะรู้สึกมึนหัวบ้างนิดหน่อย ไม่ต้องตกใจนะครับ มันคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังขับพิษครับ เคล็ดลับที่จะช่วยให้ท่านผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างสบายๆ คือการเติมวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สิบสอง เข้าไปครับ ท่านอาจจะหาทานได้จากยีสต์โภชนาการ หรืออาหารเสริมเพื่อช่วยบำรุงปลายประสาท ลดอาการมึนงง นอกจากนี้สมุนไพรอย่างโสมอินเดีย หรือที่เรียกว่าอัชวากันดา และชาเลมอนบาล์ม ก็เป็นตัวช่วยชั้นดีที่จะลดความเครียดทำให้ท่านรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวขึ้นครับ มีคนไข้ของผมคนหนึ่งชื่อป้าแดง แกติดกาแฟมา สี่สิบ ปี เคยลองหักดิบแล้วปวดหัวจนร้องไห้ แต่พอแกใช้วิธีเปลี่ยนมาดื่มมัทฉะ แล้วค่อยๆลดลงตามสูตรนี้ แกบอกว่าแทบไม่รู้สึกทรมานเลย ผ่านไป หนึ่ง เดือน แกเลิกกาแฟได้ถาวร แถมหน้าตายังดูสดใสขึ้นมากด้วยครับ ดังนั้นอย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆเดินทีละก้าว เหมือนเต่าที่เดินช้า แต่ถึงเส้นชัยแน่นอนครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนชอบดื่มชาเขียว หรืออยากลองดื่มมัทฉะดูบ้าง ช่วยพิมพ์คำว่าชาเขียว ลงในคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามีคนพร้อมจะสุขภาพดีไปด้วยกันครับ ส่วนที่ห้า รางวัลแห่งชีวิตหลัง สามสิบ วัน และเคล็ดลับเรื่องแสงไฟ เอาละครับ คุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ทุกท่านครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะกำลังคิดในใจว่า หมอสมชายครับ หมอสมชายคะ ถ้าต้องอดทน เลิกสิ่งที่ชอบมาตั้งหนึ่งเดือน แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันจะคุ้มค่ากับความลำบากไหม ผมขอบอกด้วยความมั่นใจเลยครับว่า มันคุ้มค่าเสีย ยิ่งกว่าคุ้มครับ เพราะสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับคืนมา ไม่ใช่เงินทอง แต่เป็น สุขภาพที่แข็งแรง และ ความสงบทางใจ ซึ่งหาซื้อไม่ได้จากที่ไหนครับ หลังจากที่ท่านผ่านพ้นช่วง สามสิบ วันแห่งการเปลี่ยนแปลงมาได้ ร่างกายของท่านจะเหมือนได้กดปุ่มรีเซ็ตใหม่ครับ รางวัลชิ้นแรกที่ท่านจะสัมผัสได้ชัดเจนที่สุดคือ คุณภาพการนอนหลับครับ ท่านจะกลับมานอนหลับได้ลึกและสนิทอย่างที่ไม่เคยเป็นมานาน เพราะเมื่อไม่มีคาเฟอีนไปขวางทาง ท่านเทพแห่งความง่วง หรืออะดีโนซีน เขาก็จะทำงานได้เต็มที่ครับ ท่านจะหลับรวดเดียวถึงเช้า ไม่ตื่นกลางดึก และที่สำคัญ ท่านจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น แจ่มใส สมองโล่งเบา ไม่มึนงง เหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รางวัลชิ้นต่อมาคือ หัวใจที่แข็งแรงขึ้น ครับ ท่านจะสังเกตได้เลยว่า อาการใจสั่น ตุ๊บตับ เวลาทำอะไรเหนื่อยๆจะหายไป ความดันโลหิตที่เคยสวิงขึ้นลง จะเริ่มกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ จนคุณหมอประจำตัวของท่านอาจจะแปลกใจเลยล่ะครับ เพราะเมื่อต่อมหมวกไตไม่ต้องถูกเคี่ยวเข็นให้ผลิตฮอร์โมนเครียดออกมาตลอดเวลา หัวใจของท่านก็จะได้ทำงานในจังหวะที่ผ่อนคลายและมีความสุขครับ นอกจากนี้ท่านยังจะได้ของแถมเป็นรอยยิ้มที่สวยขึ้นด้วยนะครับ เพราะคราบเหลืองๆที่เกาะตามฟันจากกาแฟและชาจะค่อยๆจางหายไปทำให้ฟันขาวขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือตับของท่านจะสะอาดขึ้นครับ เพราะเมื่อเราลดการรับสารพิษจากเชื้อราในกาแฟ ตับก็จะมีเวลาไปขับล้างสารพิษตกค้างอื่นๆในร่างกาย อาการภูมิแพ้ หรือผื่นคันต่างๆ ก็จะทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนวัยเรา ผมขอยกให้เป็นเรื่องของความสงบทางใจครับ เมื่อวิตามิน บี หนึ่ง ในร่างกายของท่านกลับมาสมบูรณ์ ท่านจะรู้สึกว่าความคิดที่เคยฟุ้งซ่านวิ่งวนไปมาจะสงบนิ่งลง ท่านจะกลายเป็นผู้สูงวัยที่ใจเย็น มีสมาธิ และมีความสุขกับลูกหลานได้มากขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายอีกต่อไปครับ และก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ตามสัญญาครับ ผมมีเคล็ดลับพิเศษเรื่องแสงไฟมาฝากครับ ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้ต่อมหมวกไตของท่านฟื้นตัวเร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัว คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่า แสงสีฟ้า ที่ออกมาจากหน้าจอทีวี โทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ที่เราจ้องมองอยู่ทุกคืนนี้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของการนอนหลับครับ แสงสีฟ้านี้มันจะไปหลอกสมองของเราว่าตอนนี้ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ สมองก็จะสั่งให้หยุดผลิตเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับ ผลก็คือท่านจะนอนตาค้าง พลิกไปพลิกมาไม่หลับสักทีครับ วิธีแก้นั้นง่ายแสนง่าย และแทบไม่ต้องใช้เงินเลยครับ วิธีแรก หากท่านจำเป็นต้องดูทีวีหรือมือถือตอนกลางคืนจริงๆ ผมแนะนำให้ท่านหาแว่นตาสีส้ม หรือแว่นตัดแสงสีฟ้ามาสวมใส่ครับ ให้ใส่ล่วงหน้าก่อนเข้านอนสักสองชั่วโมง เจ้าแว่นสีส้มนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวกรองแสงสีฟ้าออกไป ทำให้สมองรับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มืดแล้วนะ ได้เวลาเตรียมตัวนอนแล้ว ท่านจะรู้สึกง่วงเร็วขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเลยครับ ผมเองก็ใช้วิธีนี้อยู่ทุกคืน และมันได้ผลดีเยี่ยมจริงๆครับ หรือวิธีที่สองที่ดีกว่านั้นและฟรีด้วยครับ คือการปิดหน้าจอทุกชนิดก่อนนอน สองชั่วโมงครับ แล้วหันมาใช้ชีวิตแบบคนยุคก่อน ฟังวิทยุเพลินๆ อ่านหนังสือสบายตา หรือนั่งคุยกับลูกหลาน วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้หลับสบาย แต่ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว และช่วยให้ต่อมหมวกไตของท่านได้พักผ่อนจากการกระตุ้นของแสงไฟ และข่าวสารที่วุ่นวายด้วยครับ จำไว้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ การดูแลสุขภาพในวัยนี้ ไม่ใช่เรื่องของการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือผาดโผน แต่คือการกลับมาใส่ใจเรื่องพื้นฐาน อย่างการกิน การนอน และการทำจิตใจให้สงบ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วท่านจะพบว่าการตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่นและเปี่ยมสุข คือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เรามอบให้ตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ทุกท่านครับ เคยไหมครับที่ต้องพึ่งกาแฟทุกเช้า ไม่งั้นจะรู้สึกไม่มีแรง แต่ในฐานะหมอ ผมขอเตือนด้วยความห่วงใยว่า แก้วโปรดนี้อาจกำลังขโมยการนอนหลับ และทำร้ายหัวใจของท่านอย่างเงียบๆ วันนี้ผมจะพาไปดูปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย หากท่านลองหยุดกาแฟเพียง สามสิบ วัน พร้อมเคล็ดลับสำคัญท้ายคลิป ที่จะช่วยให้ท่านกลับมานอนหลับลึกได้ เหมือนเด็กอีกครั้งครับ ถ้าท่านเคยดื่มแล้วรู้สึกใจสั่น ช่วยพิมพ์คำว่า เคย บอกผมหน่อยนะครับ เราไปดูวิธีแก้กันเลย